อี พี สิบหก ความว่างตอน สี่ทับห้า ว่างรองรับดับเป็นประธาน กลไกแห่งความเข้าถึง ความว่างมีขั้นตอนดังนี้ เริ่มจากการสะสมความรู้ทุกความรู้ ทั้งทางโลก ทางธรรม ทางโลกีย์ เมื่อถึงสถานการณ์ที่ต้องนำมาใช้ เขาจะตกผลึกมาเป็นความฉลาด ความฉลาด ไอ คิว อี คิว ฉลาดนี้แยกเป็นสองลักษณะคือ ฉลาดจากสมองซีกซ้าย นั่นคือตรรกะเหตุผล จากเหตุผลหยาบมากไป ก็จะเป็นการโต้เถียง คิดวน ฟุ้งซ่าน และทุกข์ในที่สุด และเมื่อพัฒนาผลจากเหตุผลได้ละเอียดมากยิ่งขึ้น จะนำการคิดพิจารณาเข้าไปรองรับร่วมด้วย เมื่อสมองซีกซ้ายทำงานเต็มพร้อมสมบูรณ์ จะเข้าสู่การทำงานของสมองซีกขวา สมองซีกขวานั่นคือ อารมณ์แห่งศิลปินดนตรี ที่ดำเนินทุกอย่างอย่างเป็นอัตโนมัติ ทั้งวาดภาพขับร้องเล่นดนตรี หรืองานเขียนก็จะพัฒนาพรรณนาบทความออกมาจากจิตใต้สำนึก ดังถีบจักรยานที่คล่องแล้ว เมื่อความฉลาดเต็มทั้งสมองซีกขวาและซีกซ้าย จะนำพาสู่ปัญญา ปัญญา ปัญญานี้สามารถควบคุมอารมณ์ได้ จะทำให้เราดำเนินชีวิตรายวันได้ ยังมีความสุขมากยิ่งขึ้น ขั้นตอนต่อไปก็คือวาง หากวางยังไม่ได้ จะเข้าใจถึงความว่างได้อย่างไร วางการยึดปัญญาทั้งปวงลง ยึดศีลสมาธิ ยึดตบะฌานญาณฤทธิ์ แม้แต่การยึดความว่าง ยึดความรู้ ยึดปัญญาเก่าทั้งปวง ก็ต้องวางลงเช่นกัน นี้เรียกว่าการวาง เพื่อการขยายจิตและไปต่อ ขยายจิตให้กว้างมากยิ่งขึ้น ก็เพื่อรองรับปัญญาใหม่ ที่จะเข้ามาหรือเรียกว่า ตัดความคิดพิจารณา หรือตัดคิดแบบละเอียดออกไป จะเข้าสู่ขั้นตอนของการตัดคิดแล้วรู้สึก หรือจะใช้วิธีดูลมหายใจ อานาปานสติ เป็นสติแบบเบาๆ รู้ตัวทั่วพร้อม ยิ้มเบาๆกับทุกสติ หรือใช้การภาวนาอย่างที่ตนเองชอบอย่างไรก็ย่อมได้ นี้ล่ะคือสายผู้ฝึกปฏิบัติ ความว่างก็คือขั้นตอนนี้ คือไม่ใช่มีสิ่งใดตอบได้ไม่ได้ ก็โยนลงความว่างไปเสียสิ้น นั้นคือว่างแบบไร้ปัญญารองรับ ว่างแท้จริงคือ ว่างจากความคิด ตรัสรู้จึงจะตรัสรู้เข้ามา ความคิดของปุถุชนทั่วไป ลงเพื่อเข้าสู่ญาณปัญญาภายใน ปราชญ์ฮวงโปกล่าวว่า อรหันต์หากต้องการจะเป็นพุทธะ จงเอ่ยปากร้องขอญาณปัญญา จากจิตภายในสู่จักรวาลดินแดนพุทธเกษตรอื่นเถิด ญาณปัญญาสู่องค์ความรู้ของจักรวาลหรือเรียกว่าการเข้าถึงจิตเดิมแท้แห่งพุทธะ เมื่อเข้าถึงสิ่งนี้แล้ว จะดำเนินทุกสิ่งอย่างไร้กรรม เพราะไม่ได้มุ่งหวังจะเอาอะไรมาตั้งแต่ต้น จึงตัดทุกเหตุแห่งกรรมทั้งปวง ลงก่อนที่จะเกิดผลเสียอีก เมื่อเข้าถึงญาณปัญญาได้แล้ว นั่นคือการเชื่อมต่อตัวตนอันศักดิ์สิทธิ์ของเราเอง ที่เขาบรรลุไปแล้ว หรือเรียกว่า higher self เราจะแจ้งในความเป็นจิตหนึ่งร่วมกัน เพราะฉันนี่ล่ะคือ พระพุทธเอง เป็นก็อดเอง เป็นพระเจ้าเอง เป็นพระผู้สร้าง พระผู้โปรดเอง ธรรมะคือหน้าที่ เมื่อรู้ชัดตนคือพุทธะเอง จึงพึงทำหน้าที่แห่งพุทธะ นั้นก็คือเป็นเอง I am คือการโปรดเลย ทำเลยรู้หน้าที่ ที่พึงควรทำหรือทำทุกสิ่งเพื่อการให้ ให้ ให้แบบไม่หวังผล หรือเรียกว่ารักไร้เงื่อนไขมหาเมตตา แห่งจิตโพธิสัตว์นั่นเอง ต่อไปทุกการกระทำจะเป็นแอดอัตโนมัติ จิตเดิมแท้นั่นคือ ทุกขณะจิตเราจะเป็นผู้โปรดเอง แผ่แสง แผ่บุญ แผ่ความปรารถนาดี โปรดล้างทุกสรรพสิ่งในทุกมิติภพ ยิ่งโปรดแผ่ล้างไปเท่าใด ก็ยิ่งเป็นการขยายจิตแผ่กว้าง เพื่อรองรับองค์ความรู้ของญาณปัญญาเข้ามามากขึ้นเท่านั้น เมื่อกระทำใดๆได้อุปโลกน์ ดำรงจิตแห่งการโปรดขึ้นมา โปรดทั้งกายวาจาใจ และจิตแล้ว ทุกขณะจิตก็ดับตาม ไร้เยื่อใยแห่งการเอาสิ่งใดๆ ทั้งเอาของหยาบกลางละเอียด ตัดขาดแห่งกรรมทั้งปวง ดังจิตโพธิสัตว์ ว่างรองรับดับเป็นประธาน ในทุกขณะจิตโปรดเช่นนี้แล สรุปขั้นตอนการเข้าถึงความว่างคือ สะสมความรู้ ทั้งโลก ธรรม โลกีย์ สู่ความฉลาด ไอ คิว อี คิว สู่ปัญญา วางการยึดปัญญา ยึดว่าง ยึดรู้ สู่การขยายจิตเพื่อรองรับ สู่ปัญญาใหม่ ตัดรู้สู่รู้สึก เพื่อเข้าถึงญาณปัญญา สู่องค์ความรู้ของจักรวาล จะแจ้งความว่าง สู่การดับทั้งปวง ขอบคุณบทความนพอัศวะ วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก